ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีพิจิกน่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีพิจิก ด้านการงาน ไม่ต้องวิตกกังวลกับปัญหาของตัวเองนะคะ เพราะช่วงนี้จะเจอแต่ปัญหาของคนอื่นค่ะ ตัวคุณเองเป็นคนกลาง ซึ่งก็น่าหนักใจอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ คุณควรจะให้คำแนะนำให้เขาปรองดองและถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นตัวคุณเองจะโดนบางคนใส่ความด้วยค่ะ ด้านการเงิน ระยะนี้ต้องจัดสรรดีๆค่ะ ตัวคุณจะหวังสิ่งใดไม่ค่อยสำเร็จสมหวังนัก บุญมีอยู่แต่ก็มีกรรมมาบัง และต้องระมัดระวังมีคนจะคอยเบียดเบียนการเงินของคุณอยู่นะคะ ด้านความรัก ระยะนี้คนที่มีคู่แล้ว ต้องประคับประคองความรักไปให้ได้ค่ะ ข้อเสียของคุณคือเป็นคนคิดมาก ช่วงนี้ใครพูดถึงแฟนคุณ คุณก็ไม่พอใจและเก็บเอามาคิด ทางแก้มีวิธีเดียวคือ ปรับที่ตัวคุณค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง 4G ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line สอบถามโทร 098-442-0234 หรือ add line ID @prvariety